ว่าจะเป็น หลายอย่างเลยนะ ถ้วยโถโอชา
ไอ้ที่กับเพื่อนละสองร้อย
สองร้อย
ร้อยเดี๋ยวเตี้ย
อย่างนี้สองร้อย
เนี่ยแต่ยังสี่หนาผ่าสามเมตร
หน้าพักเครื่องมือของช่าง นะครับของมือสองครับของมือสองสะสมครับ นี่ที่วางกีตาร์ ใครเคยเห็น ของเก่า ปินโตหรือเปล่าก็ไม่รู้นะมัน คล้ายๆนี่ขวดโคบานโคบาน แป้งเย็นเภสัชนี่เห็นไหมเนี่ย โอ้ปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บฮอนปิ๊บฮอน เก่ามากปิ๊บฮอน ของโบราณของสะสมนะครับ นี่ครับ วินเทจมากเลยพี่มี
เด็กขายไม่มีเวลาหยุด
ต้องไปซื้อถ่านเพิ่มนะ เพราะเราดังแล้วนะ <laughs> อ่ะฝากด้วยครับนี่คือร้านกางเกงยีน ตลาดนัดวัดประดูครับเด้อนี่ นี่เห็นไหม กำลังไลฟ์ขายรองเท้าเต้นให้ด้วย นะครับตลาดนัดวัดดูนะตอนนี้เลยนะ สวัสดีครับสวัสดีและสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องใจเกิ้งลูกอีสานครับวันนี้ อีกเช่นเคยครับนานแล้วครับที่เราไม่ได้มาตลาดนี้นะครับเรามา ถ่ายสินค้ามือหนึ่งมือสองครับอยู่ที่ตลาดนัดวัดประดู่สายหนึ่งครับ อี พี นี้ครับจะพา เอฟ ซี มาชมกันครับ นี่ฮะตลาดนัดวัดประดู่ครับข้างหลังนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านครับไปรับชมสินค้ามือหนึ่งมือสองพร้อมกันครับที่ตลาดนัดวัดประดู่สายหนึ่งครับฝากกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับไปเลย let's go ครับผมวันนี้เราไปอยู่ตลาดนัดวัดประดู่เช่นเคยครับ จะพามาเบิงสินค้ามือหนึ่งมือสองครับผม นะจ๊ะอันนี้สินค้า มากมาย อ่ามือหนึ่งมือสองครับนี่ นาฬิกา มันจะเป็น หลายอย่างเลยนะ ถ้วยโถโอชา เบาะรองนั่ง ร่องหลังประเด็นร่องหลัง นี่ครับ นาฬิกาครับ ขออนุญาตฝั่งนี้นะครับ มาดูกางเกงยีนกันครับ เกงยีนเด้อนี่ สวยๆเลยครับกางเกงยีน ครับราคาไม่แพงนะ มาสอบถามดูก็ได้ครับ นานแล้วครับที่ไม่ได้มาถ่ายแบบตลาดนี้นะครับ นี่ก็มีรองเท้ามือสอง นี่ครับแม่ค้าอยู่นู่นบ๊ายบายแม่ค้า แม่ค้าแม่ลินค่ะ สามตัวร้อยคือเสื้อเด็กนะครับเสื้อเด็กน้อยนะครับเยอะแยะเลย ก็มีของเล่นเด็กครับ ของร้านเจตุกครับของเล่นเด็กเจตุก วัดประดู่สายหนึ่งนะครับ อ่ามีปืน ไปฝั่งนี้ก่อน นี่ก่อนนะ กระเป๋า เสื้อผ้า ครับ เสื้อผ้าด้วย เยอะแยะเลยทางนี้ก็เสื้อสามสิบเก้า สามตัวร้อย ตัวร้อยนะครับเสื้อผู้หญิงนะเป็น กระป๋องน้ำ น้ำ
ได้ครับ ไม่ได้เป่าร้านไหนเนี่ย
อ้าวยางมาก่อนครับเดี๋ยวเขาเบิ้งให้
มาหันเอาไว้ดิ
เจ้าเดี๋ยวเช่นดูปลา นี่ปลาไข่ ผ่าผ่าก็เป็นผ่า
มามาเอินลูกค้ามาซื้อได้หลาย
ผ่าม่านผ่าคุ้ม กันฝนกันแดดกันลม
เออ
นะครับนี่ปลาเรา
คุ้มรถก็ได้แล้วแต่เอาไปเฮ็ด
แล้วแต่ไปเฮ็ดอย่างเนาะเฮ็ดได้ทุกอย่าง
ครับ <laughs> เดี๋ยวแต่
เป็นเอกลักษณ์ปลานะครับนี่เพื่อที่ขายผักคุ้มได้เยอะนะครับ มี มื่อนี้มาอยู่ตลาดวัดประดูสายหนึ่งครับปกติก็ไป วัดชิมก็ไปแน่เนาะไปหลายอย่าง
ครับ
ขอบคุณไปหลายครับเด้อมาเด้อมาเด้อมาซื้อครับวัดประดูเดี๋ยวแหละครับนี่ครับพื้นบ่แพงเนาะนี่
ครับ แล้วมันก็ผืนใหญ่ๆก็
แต่แต่แต่ไส้
มีผืนละร้อยก็มี
พื้นละร้อย
ใหญ่ๆก็ใหญ่ๆจังซี่ก็ไป เฮ็ดม่านกันเนี่ยตุ้มเตียง้เดี๋ยวถ้าไปนี่นะผ่าสามเมตรนี่ผืนใหญ่ๆจังซี่ก็แต่ใหญ่ๆจังซี่ก็ผืนละสองร้อยผืนละร้อยเดี๋ยวเตี้ย
โอ งามเลยเนาะ สองร้อย อย่างนี้สองร้อย
เนี่ยแต่จังซี่นะผ่าสามเมตร
หน้าพัก
ยาวสามเมตร
ครับ
กันแดด ตุ้มเตียง
นี่ครับท่านผู้ชมครับรีบมาดูนะครับสวัสดีครับ
ตุ้มรถ ครับ
หลับกบหลบกล้องทำไมแล้วคนดังเราก็ต้องออกกล้องด้วยกัน เออแล้วกลับไปดูนะครับฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณป๋าครับจ้า
เดี๋ยวเจ้าหนี้ตามมาถูก
สวัสดีครับเจ้านี่ครับ คนมีหนี้ก็เป็นอย่างเงี้ยพี่สวัสดีครับ นี่ผู้บ่าวไม่แล้วเนี่ยผู้บ่าวเนี่ย ผู้บ่าวขายหมวกเนี่ยรูปหล่อมากเลยนะครับนานๆเจอที นี่ครับ ใบละแปดสิบนะ
เมื่อเช้าไปวัดฉิมมาไหมพี่
ขออนุญาต ไม่ได้ไปครับผมไม่ได้เข้าเป็นเข้านานแล้ว นะมันมีงานด้วยเหรอเมื่อเช้า
งาน งานวัด
ใช่ไหมเราก็มาทุกวันเสาร์อาทิตย์ว่างๆจากเรียนใช่ไหมครับ
ทำงาน
ทำงานแล้วเนาะนี่ครับผู้บ่าวรอครับมาเรียกชมกันไดเดอร์เนี่ย ฝั่งนู้นเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นต่อนะ ปลาด้วยครับขออนุญาตนะครับมีเพลงเดี๋ยวเราก็เดินเดินเร็วๆกัน อ่ะไปดูโซนหลังกัน อันนี้ก็กางเกงยีน นี่ครับ โซนฝั่งนู้นก็เป็นลานจอดรถนะเนี่ยตลาดรถลานจอดรถทางนี้ อ่ะเดี๋ยวไปฝั่งข้างหลังก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปหาเจ๊ฝั่งนี้กัน นี่ก็มีกระเป๋านะเลือกซื้อกันนะ ยี่สิบบาทเอง อันนี้ก็ยี่สิบบาทนะครับยี่สิบบาท เดี๋ยวไปทักทาย ยี่สิบบาทยี่สิบบาท กระเป๋ารองเท้าก็มีสวยๆเลยรองเท้า นี่ พระเครื่องครับ เดี๋ยวเราจะไปทักทายเจ๊ฝั่งนู้นอันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมที่เราเคยรีวิวตรงนี้นะครับมันเป็นสินค้า คือเครื่องมือของช่าง นะครับของมือสองครับ เป็นครีมแจ ตุ๊กตา มีทุกวันนะครับตลาดนี้มีทุกวันนะครับ ตลาดนี้มีทุกวันนะครับ ตรงไหนจะมีเพลงเราต้องเดินหลบนะครับกลัวลิขสิทธิ์ก่อน ไหนมีเพลงเราเดินหลบกลัวลิขสิทธิ์ กระเป๋าก็มีครับ
พาร์ทเมนต์บ้านเรา
ใหม่ทุกใบสี่สิบบาท
พม่าเยอะ
กระเป๋าหนัง กระเป๋าหนังสี่สิบบาท สวัสดีจ้า
ไอ้วิ่งตอนไฟออกที่บอกว่ากระทุ่มแบน
พวกเรื่องรองเท้า ขออนุญาตนั้นจะเดินไวหน่อยนะครับเพื่อตรงไหนที่มีเพลงเราจะ
ซ้ายมือ
ไม่ค่อยออก เราก็อยากจะอยู่ตรงนี้นานๆ พอเราได้ยินเสียงเพลงเราก็ต้องถอยก่อน นะครับอยากเข้าไป เสียงเพลงเข้านะครับเดี๋ยวกันติดลิขสิทธิ์กันครับ
แต่ถ้าเป็นแถวนี้ผมว่าจะขายได้
เป็นกระเป๋าครับไป นี่ยี่
มันติดถนนใหญ่
นี่แปดสิบ หกสิบ สินค้า
เพราะว่าตอนที่ตลาด เข้าไปในหอมันเป็นตลาดรัดหอหน้าหอเลย
ถูก มือสองมือสอง ญาตินะจ๊ะ ดูครับ ของเก่าของมือสองสะสมครับ นี่ที่วางกีตาร์ อืมดูใกล้ๆกัน ตรงนี้ก็เป็น ร้านตัดผม ชื่อร้านลมโชยนะครับตัดผมชายหนึ่งร้อยยี่สิบ อ่า ชาย ลมโชย นี่ครับแบบ แบบเปิดโล่งเลยนะ เชิญมาตัดได้นะตรงนี้นะ ร้านลมโชยเรานะครับลูกค้าก็มีรออยู่นะครับ แบบลมเย็นๆเลยทางนี้ทุกอย่างยี่สิบ นี่ทุกอย่างยี่สิบครับ ไม่ถูกจริงไม่ต้องซื้อครับบอกร้านนี้ มาดูได้เลย ไม่ถูกจริงไม่ต้องซื้อนี่ทุกอย่างยี่สิบนี่ ของ เยอะแยะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนี่ ที่ย่าง สิบบาทอีหลีครับ บ่ถือบ่ต้องซื้อนะครับเด้อ ถามก่อนนะครับของถูกที่ร้านนี้นะของดีราคาถูก ของดีละ ใช่ของดีราคาถูกร้านเนี้ย เนี่ย <laughs> ครบเสร็จเลยอยาก
เอาเป็นตัว เอาเป็นตัวนี้หรือว่าตัวนี้ป้า
อยากได้อย่างกับมาหาเลือกเอาครับเนี่ยทุกอย่างยี่สิบบาทนะครับเด้อ เดินควงแขนเดินแอนมาทางนี้ครับ นี่ก็เป็นโซนของเก่าครับเดี๋ยวมาดู ของเก่าครับโอ้ยนี่ไม่เคยเจอเลยเนี่ย เก่ามากเลยนะ นี่คือเป็น เครื่องเครื่องเสียง เป็นเครื่องเล่น เครื่องเล่นแผ่นสมัยเก่ามากเลยเนี่ย เป็นแผ่นซีดี เนี่ย
ต้องไปใส่ถ่านใช้ไม่ได้
ใครเคยเห็น ของเก่า นะครับ
เอาเพื่อความ อ่า
เพื่อความเก่าๆ
พี่จะได้สบายใจ
นี่เป็น ปิ่นโตหรือเปล่าก็ไม่รู้นะมัน คล้ายๆเนาะ ของเก่าใครไม่เคยเห็น ขวดอะไรนี่โคบานนี่ขวดโคบานโคบาน แป้งเย็นเภสัชนี่เห็นไหมเนี่ย โอ้ปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บฮอนปิ๊บฮอน เก่ามากปิ๊บฮอน ของโบราณของสะสมนะครับ นี่ครับ วินเทจมากเลยนะครับ มีลูกเทพด้วยนะใช่ไหม อ่า มีเยอะเลยนะครับอันนี้เป็นแผ่นเสียงแผ่นซีดี นี่ มีตะเกียงโป๊ะด้วย เกียงโป๊ะนี่ ราคาน่าจะไม่แพงนะครับนะครับมาสอบถามกันได้นะครับ ตลาดนัดวัดประดู่สายหนึ่งนะเนี่ย มีโปสเตอร์แม่นาคพระนครใช่ไหมโปสเตอร์ เก่าๆ โปสเตอร์ของเก่าๆมีพระเครื่อง เสื้อห้าบาทห้าบาท
ดูก่อนได้นะจ๊ะ
กล้องถ่ายรูป นะครับ ประดูครับ
ก่อนได้ค่ะพี่
ตรงนี้จะเป็นเดี๋ยวพามาเบิ่งเสือครับไปดูเสื้อครับ ดูเสื้อยี่สิบบาทครับเสื้อยี่สิบบาทวันนี้เสื้อยี่สิบบาท โอ้หนู เสื้อยี่สิบบาทครับ ร้านพี่หมวยร้านพี่หมวยอันนี้ก็เป็นร้านเสื้อใน เสื้อในครับสามตัวร้อยนี่ ร้านปลาไก่เช่นเคย อีกเช่นเคย นะครับตลาดนัดวัดประดู สายหนึ่ง นี่ครับแม่ค้าก็นั่งเล่นกันไปก่อนนะครับ ใครจะมาก็มาครับ ฮะงานอดิเรกของเรานะใช่ไหมครับเนี่ย นะครับร้านยี่สิบเสื้อผ้าสวยๆเลยครับเลือกซื้อไม่ว่าจะเป็นกางเกงขาสั้นขายาว เสื้อแขนสั้นแขนยาวเสื้อผู้หญิงเสื้อผู้ชาย นี่ก็เป็น ร้านกางเกงยีนนะครับหลายราคานะครับแปดสิบหนึ่งร้อย สามห้าสามตัวร้อยก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็นเวลาว่างของแม่ค้าเขาก็ทำกันอย่างนี้นะครับ แม่ค้าว่างใช่ไหม นี่เวลาว่างของแม่ค้าร้าน ขายกางเกงยีน
อะไรทำอะไร
อ่า YouTube ครับ YouTube ใจเกิ้งลูกอีสานนะครับ พี่เข้าไปใน YouTube แบบใจเกิ้งลูกอีสาน ติดตามช่องด้วยนะครับ
ไหน
YouTube มันแมนเฟซเด้
เนี่ยน่ากลัว
เฮ้ยน่า เขียนว่าใจอีเกิ้งลูกอีสานครับนี่ร้าน
ใจเกิ้งลูกอีสาน
กางเกง ร้านกางเกงครับหกสิบบาทงามๆเลยครับนี่ครับ เกงยีน นั่นแหละช่องนี้ครับกดติดตามเลย เดี๋ยวผมจะลงอีกประมาณยี่สิบนาทีครับ
โอเค
<laughs> นี่ครับเจ้าของร้านนะยิ้มเข้าไปนะครับจะได้เห็นของในกล่องด้วยครับเด้อ
เดี๋ยวพี่จะดังนะหนู
ดังแล้วนะ
ดังแล้วพี่จะขายไม่มีเวลาหยุดพี่เหนื่อย
พี่มี ต้องไปซื้อถ่านเพิ่มนะ เพราะเราดังแล้วนะ
เออ
<laughs> อ่ะฝากด้วยครับนี่คือร้านกางเกงยีน ตลาดนัดวัดประดูครับเด้อนี่ เลือกซื้อเลือกหาได้ครับ
ฝากร้านแน่เป็นอย่าง
ขาแสนขาสั้นขายาว มาเลือกเอาครับ
ยีนหญิงยีนชายกระโปรงก็มี
กระโปรงก็มีผู้หญิงก็มี ได้
ราคาถูกมาก
ถูกมากเลยนะครับอ่า เดี๋ยวพี่นี่เขาแบบ มารีวิวแบบซี่ก่อน ทางนี้กำลังคึกคืนกันเลยแหละครับ แม่ค้ากำลังคึกคืนเลยฝั่งนี้ นะ ฝั่งนี้กำลังคึกคืนเลยแม่ค้า กำลังคึกคืนนะครับแม่ค้ากำลัง นี่เห็นไหม กำลังไลฟ์ขายรองเท้าเต้นให้ด้วย นะครับตลาดนัดวัดดูนะตอนนี้เลยนะ เสียบิลีแม่ค้าร้านนี้ครับ บิลี
อืม
นี่ครับแม่ค้าก็ยังไลฟ์สดอยู่เลยนะครับ สุดยอดเลย รองเท้า มีพ่อหมอด้วยพ่อหมอฝั่งนู้น
เออเออ
อันนี้ก็แม่ค้าลูกติดนะครับกำลังเลี้ยงลูกอยู่ <laughs> ไปครับ ก็โดยรวมประมาณนี้นะ นานๆนะครับจะมารีวิวกัน เดี๋ยวก่อนอื่น โอ้มีสินค้าญี่ปุ่นด้วยนี่ครับสินค้าญี่ปุ่นนะครับกระเป๋าญี่ปุ่นนะครับ มีหลายราคา สินค้าญี่ปุ่น ครับตลาดนัดวัดประดูเด้อ อีกเช่นเคยครับ ร้านนี้ครับไม่ได้ลงนานแล้ว เป็นกางเกง ผู้หญิงกางเกงผู้ชายมีแบรนด์หลายแบรนด์นะครับชอบแบบไหนนี่เอวเท่าไหร่มาเลือกดู นี่ร้านใคร ร้าน แต่ก่อนลงไปแล้วร้านเจ๊ไฝครับหรือว่าพี่บัวนี่แหละ <laughs> ร้านเจ๊ไฝ <laughs> ร้านเจ๊ไฝ ร้านนี้เด้อมาเบิ่งเอาครับ นะครับเสื้อก็มี แขนสั้นแขนยาวเสื้อลาย เสื้อบ่ลายเสื้อลายบ่ลายกับเสื้อขาวก็มีนะครับมีมากมายเลยทีเดียว ฝั่งนู้นนะครับร้านปลาที่เราเดินมารอบแรกก็โอ้โหคนเยอะเลยครับคนลุมแล้วฝั่งนู้นคนลุมแล้ว นี่ครับก็มีกระเป๋าญี่ปุ่น นะครับกระเป๋าญี่ปุ่น นะฮะเดี๋ยวไปดู ร้านนี้ต่อ ทางนี้มาทางนี้ครับข้างหลังร้านญี่ปุ่นนี้จะเป็นอของใช้ในครัวเรือนนะครับ ติดติดปัฏฐะพวกนี้เขาเรียกว่าไงของใช้เยอะแยะไปหมดเลยประมาณนี้แหละ นะครับก็มาดูประมาณนี้ แบบ แบบตาลายด้วยเนี่ย มีกิโลด้วย ชั่งกิโลชั่งน้ำหนักเป็นปิ่นโต แล้วก็เป็นปิ่นโตนะครับก็มีอ่า ถ้วยชามกะละมงกะละมังมีหมดแล้ว แก้วน้ำ ของใช้ต่างๆนะครับของเด็กของผู้ใหญ่ เป็นกระทะ ไฟฟ้า เน็ตกระโตะรถยนต์หมวก มีครับร้านนี้ขายดีครับร้านพี่วุฒินะครับ ที่ตลาดนัดวัดประดู่นี่แหละ เปิดทุกวันนะครับตั้งแต่บ่ายโมงนะครับถึงสองทุ่มโดยประมาณเลยนะครับ สองทุ่มโดยประมาณครับร้านนี้ นี่ครับขายดีครับของใช้เยอะแยะไปหมดเลย เลือกชมเลือกซื้อกันไป ก็ส่วนมากก็มีเสื้อผ้าก็เยอะ ตุ๊กตารองเท้าฝั่งนู้นอันนี้ก็ร้านรองเท้า มีร้านรองเท้าฝั่งนี้ ปาหน่อยนะครับมีเสียงเพลงแล้วกลับฝั่งนี้ก่อน <laughs> ก็จะประมาณนี้นะ อี พี นี้เราก็มาแบบ รวดเร็วนิดหนึ่งนะครับเอาแบบสั้นๆก่อน อ่าแบบเรียวๆนะครับ เรียวๆแบบฉบับใจเกิ้งลุยสานแล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งให้ ช่องใจเกิ้งด้วยนะครับผมนะ ใครได้รับชมคลิปนี้แล้วก็ร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับฝากด้วยครับช่องใจเกิ้งลุยสานครับกับตลาดนัดวัดประดู่สายหนึ่งนะครับ สวัสดีจ้าบ๊ายบาย